บนภูเขาตรงตรงนั้น บนภูหอที่สูงๆเนี่ย สมุนไพรมีเยอะ สมุนไพร ที่เป็น ขิงป่าโดยเฉพาะขิงป่านี่เยอะ ขิงนี่เขาชอบ เขาชอบ น้ำหมอก ภูเขาที่สูงๆนี่ขิงก็จะอยู่ตาม ตามหน้าผาตามนั่นขิงป่าเป็นยากำลัง รักษาขับพิษได้ได้หลายโรคอยู่ ขิงป่าเขาจะหอม ใส่ต้มใส่อะไรก็ได้ มีขิงป่าแล้วก็ จวงหอมจวงหอมที่ดีที่สุดก็อยู่อยู่ข้างบนโน้นต้นจวงหอม จวงหอมนี่ก็ถือว่าเป็นยาต้มที่ ที่ขึ้นชื่อนะถ้า คนที่หรือพระที่ท่านเดินเขาในหลวงปู่ท่านบอกว่า จวงหอมนี่เป็นยาเกรดเอก็คือเป็น ยาต้มที่ดีมากต้มแล้วก็หอม ก็มีที่นั่นนะที่ ที่ภูหอภูหงจะเยอะ แต่ก็เป็นพุ่มนะไม่ไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่เป็นพุ่มเพราะอยู่ที่สูง ได้ อขอท่านเอาจวงหอมมา แล้วก็ขอขณะที่เก็บยานี่ก็ขอเรื่อยนะก็ขอ มีผลไม้แปลกๆก็มีขณะที่ลงมาเนี่ยผลไม้แปลกเกือบไม่ทัน คือ ในพรานที่ลงมาก่อนเนี่ย เขาชำนาญ ก็มัวแต่เก็บนี่อยู่เก็บสมุนไพร ก็ลงมา คือตอนขึ้นไปเนี่ย <coughs> ว่า ไกลแล้วนะ ตอนขากลับเนี่ย ก็ ตอนที่ลงจากเขาอ่ะ ขึ้นเขากับลงเขาเนี่ย จะแตกต่างกันคือความเมื่อยเนี่ยแตกต่าง ถ้าขึ้นเขาเนี่ยเราปีนขึ้น ดึงต้นไม้ดึงอะไรขึ้น ถ้าลงเขาเนี่ย ต้องต้องมีไม้ช่วย จะเป็นไม้เท้าหรือ หรือคือขาเวลาลงเขาเนี่ย กำลังขาจะอีกอย่างเพราะว่ามันต้องคอยยั้งตัวเรา ไม่ให้หัวขมำ ขึ้นเขาเนี่ยว่ายากแล้วลงเขาก็ยิ่งยาก แล้วโดยเฉพาะเขาที่สูงอ่ะ สูงภูหอภูหงเนี่ย ลงตั้งแต่แปดโมงเช้า ก็ลงมาเรื่อยๆนะคือลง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 ปกติลงเขา ถ้าหลวงปู่ช่องช่องที่ อยู่วัดหลวงปู่นี่นะ ขาขึ้นที่บอกว่าแปดชั่วโมง แล้วขาลงอีกสองชั่วโมง ก็จะคือขาลงจะไว ไว ยิ่งกำลังขาดีๆนี่ลงไวมาก แต่ แตกต่างกับภูหอ ภูหอ คือ อุตส่าห์ว่าทำเวลาให้ไวๆแล้วนะคือพากันเดินเร็ว ขากลับนี่จะเดินเร็ว ก็ยังช้า ลงตั้งแต่ แปดโมงเช้า แปดโมงเช้า ตอนบ่าย บ่ายก็ ก็คือยังอยู่บนเขาอยู่เลย บ่ายนี้ มันมีความแปลกตรงที่ว่า เวลาลงเขาเนี่ย เนื่องจากเขาสูง จะมองที่ ยอดไม้ เนื่องจากเขาสูงเราก็จะมองเห็นยอดไม้ข้างข้างล่าง ข้างล่าง ถ้าเห็นยอดไม้ข้างล่างแสดงว่า ใกล้จะถึงพื้นดินแล้ว คือเนื่องจากที่บอกนะเพราะว่าลงจากเขาสูงเนี่ยมัน กำลังขามันต้องใช้เยอะ แล้วก็ไม้ต้องคอยพยุงไว้ไม่ให้หัวขมำเนี่ย คือลงอย่างนั้นน่ะตลอด ใช้กำลังขาในลงตลอดแล้วก็มองที่ยอดไม้ไว้ ว่าเออเราเห็นยอดไม้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คงเห็นพื้นดิน ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า ทำไงน่าถึงจะได้เดินพื้นดินแบบเรียบๆนะ ถ้าได้เดินพื้นดินเรียบๆเนี่ยโอ้จะมีความสุขมาก คือคือมันลงลงมาตลอดนะลงภูเขาลงทั้งวันอ่ะเหมือนกับลงทั้งวัน คือพอพอย่างเท้าปั๊บนี่ก็ขามันจะต้องใช้กำลังขาอย่าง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 ตลอด จะมีความรู้สึกว่า มัน ทรมาน ขาขึ้นเนี่ย เราเราปีนขึ้นเนี่ยแต่ขาขาลงมาเนี่ยมันจะ เหมือนกับเราต้อง ต้องคอยยั้งตลอด ฉะนั้นก็จะมองที่ยอดไม้ถ้าเห็นยอดไม้แสดงว่าใกล้ถึงแล้ว ยอดไม้ เห็นชุดแรกก็ว่าเออ ถึงแล้วแล้วก็ มันเหมือนกับเป็นขั้นบันไดเห็นยอดไม้ชุดนี้อ่า เราก็จะถึงแล้วแหละ เดินไปได้หน่อยหนึ่งอ้าวมันยังมียอดไม้ต่ออีกเป็นยอดที่สอง ยอดไม้ในที่นี้หมายถึงยอดต้นไม้ใหญ่นะไม่ใช่ยอดไม้เล็กยอดต้นไม้ใหญ่ คือยอดไม้ใหญ่ที่เห็นเป็นพุ่ม คือถ้าเห็นอย่างนั้นน่ะแสดงว่าใกล้จะถึงพื้นดิน อ่าก็ ก็จะมองตลอดนะ อ่า ยอดไม้อันที่สองก็แล้ว ก็ดีใจว่าเออถึงจะถึงแล้วแหละจะถึงแล้ว เหมือนกับหนทางมันยืดไปเรื่อย ซึ่งไม่เคยเป็นนะ ขึ้นเขากับหลวงปู่เวลาลงเขาก็คือ ถึงหนทางจะไกลขนาดไหนก็ก็จะ อ่า มันก็จะ เหมือนกับย่นระยะทาง แต่อันนี้เหมือนเหมือนกับทางมันขยายออก มันยืดออกไปเรื่อยทั้งที่ไม่หลงทางนะ ถ้าคนเดินป่า อ่าคนเดินป่าไม่ชำนาญทางเนี่ย ก็ ทางในป่ามันไม่ใช่ทางที่ เหมือนกับทางที่เรา เห็นทั่วๆไปก็คือมันจะเป็นถนนหนทางไม่คน ไม่ใช่ ในป่าเนี่ยถ้าคน ไม่คุ้นป่า ไม่ได้สังเกตป่าไม่สังเกตต้นไม้ เวลา อยู่บนภูเขางั้นน่ะ เขาสังเกต พุ่มไม้แบบนี้รูปร่างอย่างนี้ อ่าแล้วก็เป็นช่องอย่างนี้ทิศทาง นี่ก็สำคัญ เดินป่าเนี่ยทิศทิศตะวันออกตะวันตกเนี่ยคือคือมองดวงอาทิตย์เนี่ยว่ามันไปทางทิศนี้ เวลาเราเดินลงเขาก็มองไปทิศนี้ คือทิศทางนี้ก็สำคัญ มันจะไปพร้อมกัน คำภาวนานี่ก็ต้องไม่หยุดเหมือนกันคือภาวนาต้องภาวนาตลอดเลยจะเหนื่อยจะ ยังไงก็ตามนะก็คือแบบมันจำเป็นต้องต้องได้ใช้ ก็มีมีมีพระท่านถามว่าเออแล้วอยู่บนภูเขาอย่างนั้นน่ะ หลงทางบ้างไหมก็บอกว่า ถ้าถ้าไปแล้วตั้งแต่ขึ้นเขาไม่ไม่ไม่มีหลงเลย ทั้งที่เดินภูเขาทั้งวันนะไม่หลงเอ้าก็แปลก คือมันเห็นเป็นช่อง เห็นในที่นี้หมายถึง เห็นข้างในด้วยคือคือมันเหมือนกับ เออน่าจะไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้อย่างเงี้ยมันก็จะเห็น อ่าก็เลยไม่หลงไม่หลงแล้วก็ ใน ในส่วนของหยาบต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญว่า อ่าเวลา เข้าป่าหรือลงเขามาเนี่ยต้นไม้พุ่มไม้นี้จะเป็นลักษณะนี้ หินก้อนนี้นะมันก็จะเป็นช่อง ก็จะเป็นลักษณะของเขาอยู่ แต่มันอ่าอย่างที่บอกมันเดินทั้งวันเนี่ย การที่จะจำลักษณะพวกนี้ จำยาก อาศัยอืมอาศัย อาศัยความ ความคุ้นเคย เกี่ยวกับการเดินป่า ก็จะไม่หลง แต่ถ้าคน วิตกกังวลเนี่ยจิตไม่เป็นอันหนึ่งนะมันจะหลง อ่ามันจะหลงทาง ก็ใช้หลักนี้นะคือคือใช้หลักว่าจิต ของเราถูกฝึกทุกวันแล้วก็ จำ จำหนทางจำจำต้นไม้จำภูเขาจำหินเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย เห็นยอดไม้ยอดที่สองก็แล้วแล้ว ก็ดีใจแล้วนะ ดีใจไปแล้วว่าเออเห็นยอดที่สองเราเข้าเขตยอดที่สองแล้ว พอลงมาเรื่อยๆได้ยินเสียง อ่าเช้าอ่าบ้านเขา ไถนาไถอะไรอยู่ข้างล่างนะโอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ก็ก็เห็นยอดไม้ลงมาตลอดเพราะมันมันมันสูงมากนะมันลงมาได้ยินเสียง เอ่อรถไถรถอะไรเนี่ยก็ถึงที่เขาไถป่าเนี่ย ก็ดีใจว่าเออจะต้องถึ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 ง ที่ไหนได้ <coughs> เดินลงเขามาอย่างนั้นทั้งวัน ตั้งแต่แปดโมงเช้า จนถึงหกโมงเย็น หกโมงเย็นไม่เคยเดินเขาไกลขนาดนั้นคือเวลาลงเขาอย่างที่บอกว่าอย่างน้อย ถ้าขึ้นเขาไปสี่ชั่วโมงเนี่ย ลงเขาถ้าถ้าเขาที่ชำนาญก็จะแค่ไปได้แค่ชั่วโมงเดียว แต่อันนี้เหมือนเหมือนกับ อ่ามันเหมือนกับท่านแกล้ง <laughs> มันเหมือนกับเจ้าป่าเจ้าเขาท่านแกล้ง อ่า ทำให้หนทางมันยืด มันเหมือนกับไม่ยืดนะแต่ว่ามันยืดมันยืดออกไปมันไม่ถึงสักทีเห็นยอดไม้มันก็เห็นอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงสักที ถามว่าหลงทางไหมไม่หลงจำแม่นเลยหลงทางไม่ไม่หลงครับก็ เอ่อ แต่มันเหมือนกับหนทางมันยืดอ่ะคือเห็นยอดไม้อย่างที่บอก ถูกหลอกอ่ะเหมือนสายตาเราหลอก หลอกสายตาเราว่าเออมันถึงแล้ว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  เราก็ลุ้น เมื่อไหร่เนาะจะได้เดินพื้นดินเรียบๆสักที คือ คือขาเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันมันมัน มันใช้กำลังขาที่ยัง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 ตลอด อ่า ทรมานกว่าการขึ้นอีกนะ การการลงเนี่ยลงจากเขาเพราะมันสูง อ่า เมื่อไหร่จะถึงก็ภาวนา <laughs> ขอให้ถึงสักทีเถอะนะมันขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าลงเขา หกโมงจำได้แม่นว่าหกโมงโอ้ไม่เคยลงเขานานขนาดนี้ ก็รู้แล้วว่าถูกถูกลองวิชานะถูกลอง พอลงมาถึงพื้นดินแค่นั้นแบบมันแทบจะชโยโห่ร้องเลยบอกโอ้ยดีใจมากเลยมาที่บอกว่าถึงพื้นดินก็คือ ถึงทุ่งนาเขา ทุ่งทุ่งนาชาวบ้านไอ้บ้านน้ำปูน้ำปลาเนี่ยเห็นทุ่งนาเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ของแท้แน่นอนก็คือถึงแล้วถึงพื้นข้างล่าง คือถ้ายังเห็นยอดไม้อยู่แสดงว่าโอ้ยังอีกไกล แต่ถ้าเห็น อ่าเห็นพื้นนาเขาแล้วเอออย่างนี้นะได้เดินกับพื้นดินโอ้ยมีความสุขมาก นะหกโมงเย็น หกโมงเย็นเป๊ะเลยถึงพื้นข้างล่างเกือบจะมืดอ่ะ ก็ออกก่อก็จะออกจากตรงนั้นมาแล้วก็ไปพักที่ ถ้ำอ่าที่วัดผาแอ่นอ่า ต้องไปนอนที่ผาแอ่นก่อนปกติจะต้องกลับคืนนั้นเลยมันไม่ทันอ่าอย่างที่บอกว่าเหมือนกับถูกแกล้งตอนเช้ามาก็เลยออกมาแต่เช้า มาแล้วก็มามาพบหลวงปู่ มากราบหลวงปู่ที่วัดหลวงปู่ท่านรอที่วัด <coughs> ท่านไม่ได้ไปไหน แล้วก็เลยถามท่านว่าหลวงปู่ ผมทำอะไรผิดหรือทำไม ลงเขามาเนี่ยมันไม่ถึงสักที ท่านบอกว่าอ๋อ ไปไปหยิบสมุนไพรมาไม่ได้ขอท่าน <laughs> มันก็เป็นจริงคือคือจวงหอมกับกับกับขิงนะขอ แต่มันมีสมุนไพรที่ อ่าที่เห็น เนื่องจากไปกับหลวงปู่บ่อย เวลาขึ้นเขาเนี่ย แล้วหลวงปู่ท่านก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าสมุนไพรมันจะมีใบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ อ่า ก็เลย อ่าเด็ดสมุนไพรนั้นน่ะ มันมีสองสามอย่าง เด็ดไม่เด็ดเปล่าเด็ดแล้วก็เคี้ยวเลย เป็นยาจริงหรือเปล่านะเคี้ยวเลย คือคือ เพราะมันมันหิวแล้วมันเหนื่อยไม่เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะก็คือพอรู้ว่าเป็นยาว่าเด็ดแล้วเคี้ยวพร้อมเลย มันก็เป็นยากำลังอะไรเออมีกำลังขึ้นมาหน่อย อืม คือช่วงเดินภูเขาเนี่ยมันจะมันจะหิวน้ำมันต้องมีแนวเคี้ยวมันต้องมีสิ่งที่ที่เราเคี้ยว ถ้าไม่เป็นมะเฟืองป่าใบ ใบโดยเฉพาะถ้าไปภูเขาเนี่ย ก็ จะเก็บใบอ่าใบจวงหอมเนี่ยเต็มย่ามเลยหรือไม่ก็ใบ ผักใบอีตู อ่าต้นอีตูเนี่ยอ่าเคี้ยว จะเป็นยากำลังนะ นั่นแหละ ทีนี้ ช่วงที่เดินลงมามันไม่มีใบพวกนั้นนะมันหมด มองดูแล้วเออนี่ก็น่าน่าจะใช่สมุนไพร เอาข้างทางเลย เอามาเคี้ยวเลยส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เพื่อที่จะมาถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่อันนี้ใช่ยาสมุนไพรไหมนะนั่นแหละ มันก็มีสองสามสามชนิดอ่ะ ลืมขอลืมขอเจ้าป่า หลวงปู่บอก ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่อันนี้อันนี้ใช่ยาสมุนไพรไหมหลวงปู่บอกว่าใช่เกี่ยวกับอะไรครับหลวงปู่บอกอ๋อเกี่ยวกับยากำลังเอาไปต้ม แล้วก็ถามปู่ว่าเออปู่ขึ้นเขามาหลายครั้งแล้วมันไม่เคยที่จะ เจอยอดไม้สามยอดหรือสี่ยอดเนี่ยเจอแล้วเจออีกมันก็ยังไม่ถึงพื้นสักทีเนี่ยไม่เคยเจอมันเป็นเพราะอะไรหลวงปู่บอกอ๋อถูกก็แกล้งบอกเพราะว่าไปเอาสมุนไพรเข้ามาไม่ขอเขา ก็ อย่างเอ่อคือคือลืมลืมจริงๆตัวนี้ลืมอ่าลืมขอ ลืมขอไอ้เจ้าที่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 ท่านเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะ ทำให้ ถึงไม่หลงทางแต่ว่าเขาทำให้ถนนให้ให้ทางมันยืดนะ <laughs> ให้ทางมันยืด ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะ ลุ้นที่จะให้เดินพื้นดินนะ คิดดูว่าเดินพื้นเปล่าๆนะจะมีความสุขมากคือนึกตลอดนะเออทำไงจะเดินพื้นเปล่าๆได้พื้นดินธรรมดาเรียบๆนะขอให้มีความสุขกับการเดิน คือ คือมันมันมีความทุกข์กับการที่ต้องต้อง ต้องเขย่งเท้าลงเขาอ่ะเขย่ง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 ตลอดนะโอ้มันทรมานมากทั้งวันนะคิดดูว่า ทรมานเขย่งเท้าลงเขาอ่ะทั้งวันอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่ากูเดินถ้าเดินถ้าถึงพื้นเมื่อไหร่ก็จะมีความสุขมากอะเดินพื้นธรรมดานั่นแหละ ถูกแกล้งนะถูกถูกท่านแกล้งว่า ไปเอาสมุนไพรท่านมาไม่ไม่บอกกล่าวท่านหลวงปู่บอก